พี่น้องชาวราศีพฤษภครับในช่วงเดือนมิถุนายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เส้นทางของอาชีพการงานของท่านจะโดดเด่นจะเปลี่ยนแปลงไปสู่จุดที่ดีขึ้นจะมีความสมบูรณ์มากขึ้นพร้อมๆกับเรื่องของการเงินมีโอกาสที่จะได้รับเงินเข้ามาไม่น้อยมีโอกาสที่จะเกิดความมั่นคงมั่งคั่งและร่ำรวยได้ดีมากๆนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆหรือว่าข้อที่ควรระวัง ของเส้นทางดวงมีอย่างไรมีอะไรบ้างไปดูกันได้ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับพี่น้องชาวราศีพฤษภครับคลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดวงของชาวราศีพฤษภ ในเดือนมิถุนายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นการพยากรณ์ดวงในวงกว้างๆไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดผู้หนึ่งโดยเฉพาะท่านที่เข้ามาดูก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วย ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักสำหรับท่านที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวก็แอดไลน์เข้ามาจาก ไอ ดี ไลน์ hugdo หรือหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก เก้า เจ็ด หนึ่ง หก สี่ ห้า นะครับ ก่อนอื่นเราจะมาดูกันว่าชาวราศีพฤษภคือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่นะครับ ชาวราศีพฤษภคือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤษภาคมจนถึงวันที่ สิบสี่ มิถุนายนนะครับหรือว่าคนที่ผูกดวงเป็นลัคนาราศีพฤษภก็มาดูได้เช่นเดียวกันนะครับ เอาละครับทีนี้เราก็จะมาดูกันว่าดวงของชาวราศีพฤษภลัคนาราศีพฤษภในช่วงเดือนมิถุนายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะเป็นอย่างไร เรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าการแก้ไข จะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ เรามาเริ่มต้นจากเรื่องที่หนึ่ง คือเรื่องของหน้าที่การงานสำหรับพี่น้องชาวราศีพฤษภจะมีเส้นทางการงานเป็นอย่างไรดีหรือไม่ดีมีอะไรที่น่าเป็นห่วงหรือว่าควรระวังหรือไม่มาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งนะครับเป็น Temperance Temperance คือการเปลี่ยนแปลงนะครับพี่น้องชาวราศีพฤษภครับคนที่ดูประจำก็จะรู้ว่าถ้าหมอฮักจับไพ่ใบนี้ขึ้นมานั่นหมายความว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงที่น่าจับตามอง ในช่วงนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเปลี่ยนแปลงเรื่องอะไรก็ตาม Temperance มาอยู่ในตำแหน่งของการงาน งานของชาวราศีพฤษภในช่วงเดือนมิถุนายนคือการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น สำหรับคนที่เจอปัญหาสำหรับคนที่เจออุปสรรคเจอเรื่องไม่ดีเจอเรื่องยุ่งยากลำบากใจหรือไม่คนที่รอคอยงาน ท่านมีโอกาสที่จะได้งานมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นการงานก็จะค่อยๆเติบโตขึ้นมั่นคงขึ้นมีงานเข้ามาการเจรจาการที่เราจะทำงานหรือว่าตกลงทำสัญญาก็จะเพิ่มโอกาสที่ดีขึ้นนะครับแบบค่อยเป็นค่อยไปถึงเวลาของการเปลี่ยนแปลงคุยกันเข้าใจกันได้ลงทุนได้เปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ๆแล้วดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สองกันนะครับเป็นราชา เหรียญนะครับราชาเหรียญคือความมั่นคง ที่มาพร้อมกับการงานนั่นคือสถานะการเงินนะครับมีงานมีเงินมีการทำสัญญามีข้อตกลงและมีผลประกอบการ ดีเยี่ยมนะครับมีทรัพย์สินมีรายได้มีความเข้าใจที่ดีต่อกันโดยเฉพาะท่านที่กำลังจะเจรจาธุรกิจการเงิน มีโอกาสที่จะได้รับความสมหวังนะครับนี่คือภาพรวมๆของงานที่มาพร้อมกับการเงินที่เกิดความมั่นคงขึ้นนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่ สามนะครับเป็นห้าถ้วยนะครับอ่าแม้ว่างานดีนะครับมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีแต่บางคนก็ยังติดยึดอยู่กับเรื่องบางอย่างกับเหตุการณ์หรือว่าสิ่งที่ท่านรอคอยบางอย่างนะครับ พอมันมาช้ามาไม่เป็นไปตามที่เราต้องการตามที่คาดหวัง มันก็อาจจะเกิดความรู้สึกเล็กๆน้อยๆที่ว่าไม่ดีเครียดกังวลนะครับอันนี้ก็เป็นขึ้นอยู่กับแต่ละท่านแต่ละคนนะครับคนที่ปรับตัวปรับความรู้สึกหรือว่าเรียนรู้พัฒนาการตัวเองเข้าใจสิ่งที่ได้รับเข้าใจสิ่งที่ทำและผลที่ได้รับนะครับท่านก็จะสบายใจ ไม่เครียดไม่กังวลนะครับตรงกันข้ามกับคนที่เกิดความเครียดในสิ่งที่ท่านรอคอยท่านอาจจะได้มา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ท่านไปมองถึงส่วนที่ไม่ได้ก็จะเกิดความกังวลได้นะครับมีความทุกข์ก็ลองนำไปพิจารณาสำหรับท่านที่กำลังกดดันตัวเองมีปัญหารอคอยนะครับอันนี้ก็ฝากไว้เป็นแนวทางนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สองคือเรื่องของการเงินเส้นทางการเงินของชาวราศีพฤษภจะเป็นอย่างไรดีหรือไม่ดีมาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งเป็นราชาถ้วยนะครับราชาถ้วยเป็นองค์รวม รวมๆนะครับคือบรรยากาศการขอความช่วยเหลือการสร้างเสริมพลังงานพลังใจต่างๆเหล่านี้นะครับจะมาในช่วงเวลาที่ท่านกำลังรอคอยนะครับท่านต้องรู้จักวิธีการสร้างโอกาสใหม่ๆเติมตรงนั้นเติมตรงนี้ขอความช่วยเหลือจากใครอะไรประมาณนี้นะครับในเส้นทางของการเงินแล้วโอกาสของท่านก็จะได้รับนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สองนะครับเป็นราชินี เหรียญนะครับสถานะการเงินนะครับภาพรวมแล้วดีนะครับมีโอกาสที่จะได้รับเงินที่รอคอยมีโอกาสที่จะได้รับผลประกอบการมีเงินหมุนเข้ามาตลอดนะครับสุภาพสตรีชาวราศีพฤษภจุดเด่นอยู่ที่การเงินด้วยนะครับมีโอกาสได้รับเงินไม่น้อยทีเดียวนะครับรวมถึงภาพด้านอื่นๆที่อยู่ในช่วงเวลาที่น่าพอใจนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สามในเรื่องของการเงินนะครับเป็นห้าเหรียญนะครับเมื่อกี้นะบอกว่ารายรับดีเงินดีนะครับตรงนี้มีห้าเหรียญเข้ามานั่นก็หมายความว่ารายจ่ายยังเยอะ ได้รับเงินเยอะแต่ว่ารายจ่ายเยอะนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนที่เกิดขึ้นได้เสมอนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องชาวราศีพฤษภต้องบริหารการเงินด้วยความรอบคอบนะครับเพราะว่าเราไม่รู้ว่าจะมีเรื่องจำเป็นต้องจ่ายมีเรื่องต้องใช้เงินมากเมื่อไหร่นะครับอันนี้ก็ฝากกันไว้เหมือนกันนะครับ ต่อมาเราจะมาดูเรื่องที่สามคือเรื่องของความรักนะครับพี่น้องชาวราศีพฤษภครับโอกาสความรักเป็นอย่างไรเรามาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งคือชาริออต ชาริออตคือการเดินทางการเดินทางก็จะมี นัยยะสำคัญเกี่ยวกับความรักเช่นเดียวกันนะครับพี่น้องชาวราศีพฤษภในช่วงนี้อยู่กับงานอยู่กับการเดินทางอยู่กับการเปลี่ยนแปลงที่มีความจำเป็นมีเหตุผลมีเรื่องที่จะต้องทำนะครับเพราะฉะนั้นประเด็นของความรักก็เลยเป็นภาพที่รองลงมานะครับรองลงมาในเรื่องของการรอคอยการที่ยังไม่มีความพร้อมในเรื่องของความรักคนที่รอคอยความรักก็อาจจะ คนรักของท่านนะครับกำลังมุ่งมั่นอยู่กับหน้าที่การงานกำลังเปลี่ยนแปลงอะไรบางส่วนบางอย่างกำลังเดินทางกำลังอยู่ทางไกลๆประมาณนี้ด้วยนะครับซึ่งก็คือการรอคอยเกี่ยวกับความรักที่ยังไม่ลงตัวยังไม่สมบูรณ์เต็มที่ในช่วงเดือนมิถุนายนนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่ สองเป็นเก้าถ้วยนะครับเก้าถ้วยก็คือเรื่องของความรักด้วยเช่นเดียวกันนะครับความรักยังไม่ลงตัวนะครับการรอคอยการเลือกการดูแลซึ่งกันและกันหรือไม่ก็อาจจะมีปัญหาสำหรับคนที่ท่านรอคอยยังไม่มีความจริงใจในเรื่องของความรักเท่าที่ควรนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สามนะครับเป็น The Moon The Moon คือความคลุมเครือในใจการตัดสินใจการเลือกไม่ถูกเกี่ยวกับความรักด้วยนะครับว่าจะเลือกใครดีนะประมาณนี้ด้วยนะครับก็ฝากกันไว้นะครับคือยังไม่ลงตัวเท่าไหร่นักในเรื่องของความรักนะครับ ต่อมาเราจะมาดูเรื่องที่สี่คือเรื่องของอุปสรรคการแก้ไขและทิศทางแนวทางของชีวิตจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับเรามา เริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งในส่วนนี้นะครับเป็นหกถ้วยนะครับหกถ้วยคือโอกาส โอกาสดีในการที่ท่านจะสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานการเงินและความรักได้ด้วยนะครับแม้ว่าท่านจะเจอปัญหาตรงนั้นตรงนี้แต่ภาพรวมโอกาสแล้วท่านมีแนวโน้มที่จะสามารถจัดการปัญหาได้แก้ไขปัญหาได้การงานที่อาจจะมีอุปสรรคการงานที่เคยมีความบกพร่องตรงนั้นตรงนี้หรือว่ายังไม่สมบูรณ์ พอถึงที่สุดแล้วท่านยังสามารถจัดการแก้ไขปัญหาได้นำมาปรับปรุงนำมาดูแลและตรวจสอบดูดีๆแล้วท่านก็จะพบข้อบกพร่องแก้ไขใหม่ได้โอกาสของท่านก็คือเพิ่มเข้ามา งานก็จะเดินหน้าต่อไปเกิดความมั่นคงต่อไปอะไรที่เคยมีปัญหาก็จะสามารถจัดการแก้ไขได้ทีนี้งานก็จะเยอะนะครับมุ่งไปข้างหน้ามีงานเข้ามาตลอดไม่ว่างานหลักงานประจำอาชีพเสริมอาชีพอิสระนะครับการเงินก็เช่นเดียวกันนะครับสำหรับท่านที่รอคอยเงินสำหรับท่านที่มีปัญหาเรื่องของการเงินท่านก็ยังสามารถจัดการแก้ไขปัญหาของการเงินได้รวมทั้งมีโอกาสที่จะได้รับเงินแบบมีโชคมีลาภมีสิ่งที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นมาหรือว่าได้เงินแบบฟุกๆเข้ามาด้วยนะครับความรักก็เช่นเดียวกันนะครับแม้ว่าท่านจะมีปัญหาในเรื่องของความรักไม่เจอกันมีการเดินทางบ่อยๆหรือว่ามีความขุ่นข้องหมองใจกันนะครับท่านมีโอกาสดีใน ที่สุดแล้วท่านจะแก้ไขปัญหาได้ความรักจะกลับคืนมาคนรักจะกลับคืนมาคนที่ไม่ได้เจอกันนานๆก็จะมีโอกาสได้พบเจอกันมีของฝากของที่ระลึกของกำนันที่มีคุณค่ามีมูลค่าที่น่าพอใจเข้ามาด้วยนะครับนี่คือโอกาสในการแก้ไขปัญหาต่างๆนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สองนะครับเป็นเก้าไม้เท้าเรื่องของงานนะครับงานเยอะนะครับอันนี้เป็นงานเยอะงานที่มาพร้อมไม่ว่าจะเป็นงานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์สิ่งที่ควรระวังหรือว่าสิ่งที่ควรแก้ไขก็คือการจัดการบริหารการดูแลการแก้ไขปัญหาและรวมทั้งเรื่องของการดูแลเกี่ยวกับสุขภาพด้วยนะครับเพราะว่าท่านอาจจะทำงานเกินไปทำงานหนักไม่พักผ่อนไม่ดูแลร่างกายประมาณนี้ด้วยนะครับฝากกันไว้เป็นแนวทางนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สามในเรื่องของอุปสรรคที่ทางในแนวทางในการแก้ไขนะครับเป็นสเตรงนะครับนี่คือความเข้มแข็ง ก็เป็นกุญแจสำคัญเหมือนกันในการที่จะทำให้ชาวราศีพฤษภผ่านอุปสรรคได้แก้ไขปัญหาได้ประสบการณ์ชีวิตความคิดที่เริ่มสร้างสรรค์พลังใจสำคัญนะครับในช่วงเดือนมิถุนายนท่านจะขาดไม่ได้คนที่หมดกำลังใจคนที่ยอมแพ้ก็อาจจะไม่สามารถที่จะลุกขึ้นมาเดินต่อไปได้นะครับเพราะฉะนั้นอะไรที่มีปัญหาแก้ไขได้อะไรที่มีอุปสรรคจัดการได้และก็มีอะไรใหม่ๆต้องทำอยู่ตลอดเวลานะครับสุภาพสตรี ชาวราศีพฤษภนะครับเป็นคนหนึ่งที่ต้องมีบทบาทในการสร้างงานสร้างอาชีพแก้ไขปัญหาไม่น้อยหน้าไปกว่าสุภาพบุรุษนะครับและก็ทำได้ดีเยี่ยมเช่นเดียวกันนะครับ ทีนี้เรายังมีไพ่พยากรณ์ใบที่ สิบสาม เพื่อเป็นการประกอบคำพยากรณ์นะครับไม่ว่าจะเป็นแนวทางหรือว่าข้อที่ควรระวังเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับเป็น Devil นะครับ Devil ก็เป็นการตอกย้ำ ย้ำเติมว่ามีอะไรที่ควรระวังนะครับงานนะครับงานการทำสัญญาของการงานแม้ว่างานจะดีขึ้นแต่ว่าท่านก็ต้องรอบคอบเพราะว่าอาจจะมีปัญหาถ้าว่าว่ารับงานทำงานแบบขาดความระมัดระวังนะครับเรื่องของการเงินก็เช่นเดียวกันนะครับระมัดระวังเรื่องของการที่จะมีใครบางคนทำให้ท่านเสียทรัพย์หรือว่าถูกคดโกงกันได้ง่ายๆนะครับก็ฝากกันไว้ทำสัญญาการเงินก็ขอให้ดูดีๆด้วยนะครับความรักก็อาจจะมีปัญหาเพราะว่ามีตัวแปรมีตัวแทรกมีเรื่องราวทำให้ปวดหัวได้เช่นเดียวกันนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนที่ควรระวังเพิ่มเติมดูแลแก้ไขป้องกันไว้ก่อนในส่วนที่ทางที่ควรจะเป็นนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในราศีพฤษภในเดือนมิถุนายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เส้นทางของการงานถ้ามีโอกาสที่จะแก้ไขปัญหาของการงานได้เปลี่ยนแปลงจากปัญหาไปสู่ความสำเร็จได้นะครับการงานก็จะค่อยๆดีขึ้นมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาจะมีแนวโน้มทิศทางที่ดีขึ้นมีความสำเร็จเป็นรูปธรรมนะครับเปลี่ยนแปลงได้แก้ไขได้และก็มีโอกาสใหม่ๆเข้ามาเพียงแต่ว่างานเยอะต้องบริหารต้องดูแลเรื่องเวลาต้องจัดการด้วยความรอบคอบด้วยนะครับเรื่องของการเงินมีโอกาสที่จะได้รับเงินนะครับคนที่รอคอยเงินอยู่จะสมหวังเงินที่ท่านไม่คิดว่าจะได้ก็มีโอกาสที่จะได้เข้ามานะครับจะเกิดความมั่นคงการเจรจาเกี่ยวกับการเงินจะประสบความสำเร็จนะครับมีโอกาสที่จะรับเงินจำนวนเยอะๆด้วยนะครับแต่อย่างไรก็ตามท่านก็ต้องระวังเรื่องของรายจ่ายค่าใช้จ่ายที่อาจจะเกิดขึ้นมาแบบไม่รู้ตัวหรือว่าจำนวนเยอะๆด้วยนะครับรวมทั้งระวังเรื่องของสัญญาการเงินด้วยนะครับเพราะว่าอาจจะมีบางส่วนที่มันไม่ถูกต้องจะเกิดความเสียหายได้นะครับเรื่องของความรักนะครับช่วงนี้อาจจะมุ่งกับงานมุ่งกับการสร้างรายได้แล้วก็มีอะไรต้องทำเยอะแยะบางทีนะครับความรักอาจจะต้องรอคอยรอเวลาหรือไม่ก็ไม่ได้พบเจอกันเท่าไหร่นักในช่วงเวลานี้นะครับใจเย็นๆสำหรับคนที่กำลังรอคอยความรักนะครับและก็ควรระวังความรักที่อาจจะมีตัวแปรมีตัวแทรกมีคนที่สองที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องเพื่อให้ท่านรู้สึกว่าไม่ดีเท่าไหร่นักนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับโอกาสของท่านยังมีในการที่จะปรับปรุงแก้ไขประสบการณ์ชีวิตเรียนรู้เพื่อสร้างสิ่งดีๆต่อไปนะครับท่านมีโอกาสในการที่จะแก้ไขในส่วนที่ผิดพลาดและก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้นนะครับจะทำอะไรไม่ประมาทรอบคอบแล้วท่านจะประสบความสำเร็จที่เป็นรูปธรรมในเรื่องของการงานการเงินนะครับพี่น้องที่เกิดในราศีพฤษภครับ เอาละครับหมอฮักก็พยากรณ์ดวงของชาวราศีพฤษภในเดือนมิถุนายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาครบทั้งเรื่องของการงานการเงินความรักนะครับรวมทั้งแนวทางการแก้ไขปัญหาต่างๆด้วยเป็นการพยากรณ์ดวงในวงกว้างๆไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดผู้หนึ่งโดยเฉพาะท่านที่เข้ามาดูก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักสำหรับท่านที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวก็แอดไลน์เข้ามาจาก ไอ ดี ไลน์ hugdo หรือหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก เก้า เจ็ด หนึ่ง หก สี่ ห้า เอาละครับวันนี้ลาไปก่อนขอให้พี่น้องชาวราศีพฤษภทุกท่านนะครับจงได้รับแต่สิ่งที่ดีๆมีความมั่นคงสำเร็จรุ่งเรืองมีความสุขกันทุกท่านทุกคนร่ำรวยมีความรักที่ดีงามเข้าใจซึ่งกันและกันและก็ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงกันทุกคนนะครับสวัสดีครับ